ยินดีต้อนรับเข้าสู่คืนหลอน ก่อนรับชมและรับฟัง อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับ องค์ปู่นิลกาฬ พญานาคตระกูลกัณหาโคตมะ วัดถ้ำคีรีธรรม จังหวัดกาญจนบุรี ตำนานพญานิลกาฬนาคราช บางตำนานได้กล่าวไว้ว่า ท่านเป็นบุตรคนแรกของพระศิวะ แต่ในคัมภีร์ไสยวนิกาย ได้กล่าวถึงพญานิลกาฬนาคราชไว้ว่า ในระหว่างที่ทำพิธีการกวนเกษียรสมุทร โดยใช้พญาวาสุกีนาคราช พันรอบเขามันทรคีรี แล้วให้ฝ่ายอสูรจับฝั่งหัวของพญาวาสุกี เทวดาจับฝั่งหาง ระหว่างทำพิธีกวนเกษียรสมุทร พญาวาสุกีทนความเจ็บปวดไม่ไหว จึงได้คายพิษออกมาจำนวนมาก พิษของพญานาควาสุกีรุนแรงมาก หากตกมายังโลกมนุษย์ จะลุกเป็นไฟบรรลัยกัลป์ พระศิวะเทพจึงได้ทำการกลืนพิษของพญาวาสุกีไว้ที่คอ หลังจากที่พระศิวะกลืนพิษของพญานาควาสุกีไว้ที่คอแล้ว ท่านได้เดินทางมายังเทือกเขานิลกัน ปัจจุบันอยู่ทางตอนเหนือ เมืองฤาษีเกตประเทศอินเดีย เพื่อบำเพ็ญตบะ แต่ก็ยังมีพิษบางส่วนที่หยดออกมาจากมุมปากของพระศิวะ ตกมาที่เขานิลกันนี้ ทำให้พื้นดินของเขาลูกนี้เป็นสีดำและจะลุกเป็นไฟ ที่เขานิลกันนี้ เป็นที่อยู่ของพญานิลกาฬนาคราช เมื่อพญานิลกาฬนาคราชได้เห็นเหตุการณ์ จึงได้เข้าไปดูดกลืนพิษพญาวาสุกีนาคราชไว้ ไม่ให้เขาลูกนี้ต้องลุกเป็นไฟ และในระหว่างที่พระศิวะได้นั่งบำเพ็ญอยู่ที่เขานิลกัน พญานิลกาฬก็ได้ใช้ลำตัวพันรอบภูเขา เพื่อปกป้องพระศิวะขณะบำเพ็ญตบะ หลังจากที่พระศิวะออกจากการบำเพ็ญ ก็ได้รับรู้ถึงการกระทำของพญานิลกาฬนาคราชมาโดยตลอด จึงเรียกพญานิลกาฬนาคราชมาเข้าเฝ้า และได้สรรเสริญการกระทำของพญานิลกาฬว่าเป็นผู้ที่เสียสละและภักดีต่อพระองค์ พระศิวะจึงได้ประทานพรให้ พญานิลกาฬนาคราช ให้เป็นผู้มีพิษมากเหนือหมู่นาค ให้มีเกล็ดเป็นนิลดำ ไม่มีอาวุธใดสามารถทำร้ายได้ และเป็นอมตะคอยปกปักรักษาคุ้มครองมวลมนุษย์และคอยปราบมารทั้งหลาย ปู่นิลกาฬนาคราช ท่านชอบบำเพ็ญอยู่ตามถ้ำตามภูเขา รักสงบมิชอบความวุ่นวาย นอกจากนั้นท่านยังคอยดูแลทนุบำรุงพุทธศาสนา และรักษาทรัพย์แผ่นดิน ท่านจึงมีทรัพย์มาก เมื่อถึงเวลากึ่งพุทธกาล ท่านจะขึ้นมาตามลูกหลานของท่าน ให้บำเพ็ญปฏิบัติธรรม ให้อยู่ในคุณงามความดี ลูกหลานของท่านคนไหนปฏิบัติตาม ท่านก็จะคอยดูแลปกปักรักษา และมีทรัพย์ไม่ขาดมือ วัดถ้ำคีรีธรรม จังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการบำรุงรักษา และพัฒนา ทางเราอยากจะเป็นสะพานบุญ ให้ลูกหลานที่ศรัทธาองค์ปู่นิลกาฬ หรือสายบุญทั้งหลาย ร่วมกันอนุโมทนาบุญ และบำรุงรักษา โดยร่วมกันสร้างโบสถ์วิหารภายในวัดถ้ำคีรีธรรม จังหวัดกาญจนบุรี สามารถติดต่อร่วมถวายปัจจัยได้โดยตรงที่ วัดถ้ำคีรีธรรม จังหวัดกาญจนบุรี ขอให้ลูกหลานของปู่นิลกาฬทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีทรัพย์สินเงินทองไหลนองเทมาไม่ขาดมือ จงชนะอุปสรรคและศัตรูหมู่มารทั้งมวล ด้วยบารมีปู่นิลกาฬนาคราช ขอขอบคุณ เนื้อหาตำนานพญานิลกาฬนาคราช จากเพจเศรษฐีผู้ชักขินด้วยนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องตำนานนิลกาฬนาคราช ใครที่มีเรื่องราวหลอนๆที่น่าสนใจ แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ